เออเออหยิบของ เสร็จแล้วใครจะมาหยิบอ่ะ
ก็จะหยิบกดเอง
ฉันหยิบเองฉันหยิบเอง
โอเค ทุกคนเต็มพร้อมนะ เออฉันจะโยนไม้ขึ้นไปแล้วกันนะ ปิ้ง เรียบร้อยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วจะไปกระโดดจึ๊บ เออเอาคิดอะไรดีนะอ่าเอารถอันนี้ละกันรถรถตักอืมอืมอ๋อเอารถตักคนดีกว่าจึ๊บโอเค อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ นี่ไงอันนี้ ได้แล้วโอเค เอาแล้วเว้ย อืมเอารูปนี้แล้วกัน น่าจะได้อยู่ เออได้แล้วอืมก็ เอาเวลา ใช่ฉันใช้เวลาห้านาที จะได้ให้เวลาคุณนายห้านาที คุณนายน่าจะโอเคนะเข้าใจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
กูพร้อมแล้วเฮียกูพัฒนาแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ตอนนั้นเริ่มเลยแล้วกัน เออทุกคนเต็มพร้อมได้เลยนะ
โอเค
โอ้เอาดีวะ เออกูจะทำตามนั้น อืมอย่างนั้นมันต้องมีเมามันต้องมีไอติอยู่ตรงนั้นโอเค ฉันจะลองดูนะฉันจะลองทำอีกรอบฮ่าฮ่า ทำต่อไปโอ้ตากูมากเลยโอ้โหตากูมากอืมทำแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้น่าจะได้อยู่
เอ้ยผิดอีกแล้ว เอาใหม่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  อ่าอ่า อ่าอันนี้แทนละกันเอาอันนี้แทนละกัน ฮู้ไม่ได้นะเอ้ยเอาใหม่ก็ใหม่ก็ได้เอาใหม่ก็ได้
โอ้ยไม่ตั้งใจทำกูจิกๆเว้ย เออกูว่าอีกนานเลยก็จะเสร็จเนี่ย โอ้ยแม่งเย็ดตกใจมันแมงมุมเลยกู พวกมึงใส่กันยังว่าเฮีย ตกใจอย่างกับแมงมุมเลยโอ้ยโอ้ยเราทำได้แล้วทุกคนน่ะพอได้แล้วพอได้แล้วโหปิดได้แล้วฉันจะบรรลุไปทุกคนนางนะโอ้ โหของแก
กูจะจั่วไหมล่ะอืม
ได้อยู่อืมอืมได้อยู่ได้อยู่นั่นมันอะไรอ่ะ
อ๋อนั่นมันคือนั่นไงมันที่มันอยู่บนนั้นน่ะที่มันเป็นเหมือนเหมือน แขนน่ะแขนมืออ่ะ
ใช้ได้เออตบมือตบมือตบมือช่วยกันตบมือหน่อย
เออขอบคุณครับขอบคุณครับเออ
ตาของส้มอะตาของเหลืองมั้งอะ
อืมดูฉันสิอ๋อเฮ้ยฉันเทพเลยนะบอกไว้ก่อนนี่ขยับได้ด้วยนะ เจ๋งมากนะเป็นไง
อืมใจได้ใช้ได้
ใช้ได้อยู่เออสุดยอดไปเลย
อ่าตาผมตาใครตาฉันมากแล้ว นี่ของฉันสวยไหมสวยงดงาม สวยจริง
เฮ้ยสวยจริงอะไรจริงเว้ยสุดยอด
อะไรเย้ อ่า
ตายเขียวบ้างละอ้าว
นี่ฉันสวยจริง สวยไหมพี่ส้ม เอออย่างเงี้ยนะ
โอ้สุดยอดเลยมึงอ่ะไอ้ สุดยอดที่สุดเลยยอดเลย
ยอดเลยเย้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 เอาลง
วันไปเลย
เลย เย้เย้ จุดแล้วจุดแม่งเลยเจ้ยเจ้ย